คูณ4ไปครับผมโอ้โห สวยๆครับท่านผู้ชม บวกมาเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ อุ้ย60 บาท โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเดิมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม Buffalo King ของค่าย Party Play นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นเกมนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในทุน 900 กว่าบาทนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยแล้วกันนะฮะ มาเดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคน นี่นะทุกคนเอามา909 บาทเองนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเล่นเราไปดูรายจ่ายก่อนเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นรูปกระทิงนะครับก็จะเป็นรายจ่ายที่แพงที่สุดของเกมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นนกอินทรีนะครับแล้วก็มีเสือนะครับหมาป่านะครับแล้วก็ กวางนะทุกคนแล้วก็จะมีรายจ่ายต่างๆนะครับเลข9ก็จะเป็นรายจ่ายที่น้อยที่สุดของเกมนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y ของเกมนี้นะครับ แล้วก็โบนัสเกมก็จะเป็นรูป น่าจะเป็นกระทิงหรือเปล่านะทุกคนนะครับ เข้าฟรีเกมน่าจะ เท่าไหร่6ตัว โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน เบ็ดขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่1 บาทนะครับ สูงสุดอยู่ที่ เท่าไหร่กันทุกคน สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม แป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะทุกคนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม มา สูงสุดอยู่เบ็ดเกมนี้สูงสุดอยู่ที่ 3,000 นะทุกคน มีทุนอยู่900มันต้องเล่น bet เท่าไหร่ถึงจะพอดีวะ bet 12มันน่าจะได้น้อยนะทุกคนแต่ว่าเกมนี้มันซื้อ free spin ได้ด้วยนะครับผมลืมบอกนะทุกคน ซื้อขั้นต่ำอยู่ที่90 บาททุกคนเดี๋ยวเราลองซื้อดูแล้วกัน90 บาท มาเดี๋ยวค่อยปั่นดูนะทุกคน ลองซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับ มา โอ้โหกระทิงวิ่งเต็มเลยวะ โอเคซื้อไป90 บาท8 free spin ครับผม ยังไงเพื่อนเปิดแรก โอเคไม่มีตัวจ่ายนะทุกคนก็ผ่านไปนะทุกคน มากระทิงมาคูณ4ไปครับผมโอ้โห สวยๆครับท่านผู้ชม บวกมาเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ อุ้ย60 บาทแล้ววะ สวยเพื่อน คูณ4นะทุกคน กระทิงมา5ตัวได้เท่าไหร่วะเนี่ย อ้าววันนี้น่าจะบวกรัวๆครับผม ก็บวกกันไปนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะทุกคนอยากบวกแบบผมนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะทุกคนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยครับผม โอเคสวยบวกมาแล้ว106 146 บาทนะครับผมอินซีมาดอกนี้ยังไงท่านผู้ชมโอ้โห เมกะครับผม เท่าไหร่ทุกคน39 บาทครับผมบวกกันไปสวยๆไปเลย เหลือ3 free spin เองทุกคน มารอบนี้ฟรีไปไม่เป็นไรทุกคน อ้าวกระทิงมาอย่างนี้ ไม่ได้นะทุกคนขาดแถว4หรือแถว3วะ โอเค โอเคท่านผู้ชมก็จบเป็นที่เรียบร้อยซื้อไป90 บาทได้มาทั้งหมด187 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งเลยแหละนะทุกคนของค่ายสล็อต PP นั่นเองนะครับเรียกย่อๆก็ สล็อต PP นั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวเราลองปั่นเองแล้วกันนะทุกคน ขอเพิ่ม bet ก่อนแล้วกัน ผมน่าจะเล่นสัก bet 20 บาทแล้วกัน ยังไง10บวกมา40ครับท่านผู้ชม สวย ยังไง ผมว่าถ้าเราซื้อถ้ามีโอกาสแตกมันก็ ดีอยู่นะทุกคนถ้าดีกว่าเราจะมาปั่น บางทีกว่าจะเข้าฟรีเกมอีกนะทุกคนเราก็เสียไปเยอะแล้วนะ ดีกว่าเสี่ยงเราน่าจะเสี่ยงแบบ ไปซื้อฟรีเกมสัก 300-400 น่าจะมีโอกาสที่จะได้กำไรรวดเร็วนะทุกคน มา4 นาทีไปแล้วฮะ โอเคครับท่านผู้ชมมาเรื่อยๆไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าปั่นเองมันจะเข้าฟรีเกมให้ผมหรือเปล่านะครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับผม อีกอย่างปั่นสล็อตก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะท่านผู้ชม บวกมาแล้ว10 บาทวะ ยังไงโบนัสเกมมาหรือเปล่าครับผม ยังไงครับเพื่อน ลงมาหรือเปล่าครับจังหวะนี้ไม่มีครับผมไปกันต่อแล้วกัน มายังไง โอเคสวยบอกมาเท่าไหร่ท่านผู้ชม ได้กว่ามา4ตัว80 บาทครับผมมาสวยๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ช่องผมก็มีโปรโมชั่นนะทุกคนสำหรับสมาชิกใหม่นะครับใครที่สนใจอยากได้เครดิตฟรีก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะทุกคน29รับ100นะครับ100รับ200ไปเลยนะทุกคนใครที่สนใจนะครับก็คลิกลิงก์เข้ามาได้เลย นะครับ มา โอ้โหยังไง โอเค ดอกนี้บวกไปแล้วครับผม NC มา3ตัว โอ้โหน่าจะได้เยอะ120ครับผมตอนนี้เราเหลือไปแล้ว <laughs> ทุน900กูโดนไปแล้ว400ทุกคน แม่ มาซื้อไปเลยแล้วกัน540ท่านผู้ชม มา เหลือ500กว่าบาทพอดี ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ น่าจะโดนหรือเปล่าทุกคน แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรามาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ถือว่ามาลองเล่นนะครับเดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่ทำไม่ได้นะทุกคน โอเค ยังไงเปิดหัวสวยหรือเปล่าท่านผู้ชมไม่มีอะไรนะครับผม ถือว่าฟรีไปยังเลย6 free spin เอ้ามาป่ามา7 บาทครับท่านผู้ชมมา โอ้โห น่าจะไม่คุ้มนะครับผมวันนี้เกมมันน่าจะแข็งอยู่นิดนึง อุ้ยคูณ3ท่านผู้ชมโอ้โหมาโคตรเยอะ3ตัวแต่ไม่มีตัวจ่ายทุกคน แม่น่าเสียดายจริงๆว่ะ กูเหลือแค่1 free spin โอ้โห ซื้อไป500นะทุกคน โอเค เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม79 บาททุกคนสวย <laughs> ซื้อไป500ได้มา79 บาททุกคนโอ้โหโคตรเอาเลยทุกคน มา ปั่นให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ยังไงเพื่อนอ้าวโบนัสมาหรือเปล่าท่านผู้ชมจังหวะนี้ ต้องรอลุ้นแล้วแหละ เอ้ยโอ้โหผ่านไปแล้วทุกคน มีโอกาสหรือเปล่าช่องสุดท้ายยังไงเพื่อนไม่มานะครับผมโอ้โห วันนี้ก็น่าจะหมดไปนะครับผมเอ้ายังมองมาเฉย56 บาท มา โอ้โหท่านผู้ชม โดนแน่ๆวันนี้ โอเคครับผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุน900 บาทนะทุกคนซื้อฟรีเกมไป2รอบก็ไม่ได้นะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเรามาลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมของค่ายสล็อตพาร์ตี้เพย์นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ